ไปดูกรมควบคุมโรคนะครับออกมาเตือนผู้ปกครองช่วงนี้ก็ให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับในช่วงที่โรงเรียนไม่ได้เปิดนะฮะแล้วก็เรียนออนไลน์เนี่ยเพราะว่าเด็กหลายคนเนี่ยนะครับก็อาจจะออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนฝูงนะฮะเล่นน้ำตามลำพังนะครับก็เป็นการป้องกันเด็กจมน้ำนะครับ
ใช่ครับ อืม
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับออกมาเตือนผู้ปกครองดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดช่วงปิดสถานศึกษาเพื่อลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หาพื้นที่เล่นที่ปลอดภัยให้กับเด็กด้วยนะครับระมัดระวังไม่ให้เด็กเข้าถึงแหล่งน้ำตามลำพังประกอบกับเป็นช่วงฤดูฝนอาจทำให้ระดับน้ำเปลี่ยนนะครับขอบบ่อลื่นเด็กเสี่ยงตกน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตได้ครับ
โดยข้อมูลจากระบบรายงานผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากการตกน้ำจมน้ำ Drowning Report นะฮะของกองป้องกันการบาดเจ็บและควบคุมโรคตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเบื้องต้นครับเพียงแค่ครึ่งปีท่านผู้ชมฮะพบเหตุการณ์ตกน้ำจมน้ำของเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีจำนวนสูงถึง เก้าสิบห้า เหตุการณ์ครับแต่ท่านผู้ชมครับทราบไหมครับว่าจำนวนผู้เสียชีวิตสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ รายเป็นเพศชาย แปดสิบห้า ราย เป็นหญิง สามสิบห้า ราย เพศชายเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตมากกว่าเพศหญิงสูงถึง สองจุดสี่ เท่าครับ กลุ่มอายุที่พบมากที่สุดก็คือกลุ่มอายุระหว่าง ห้าถึงเก้า ขวบนะฮะ ร้อยละ สี่สิบจุดแปด แหล่งน้ำที่พบเด็กจมน้ำมากที่สุดก็คือสระน้ำ คลอง บ่อน้ำ หนองน้ำ และทะเลตามลำดับครับ
สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการชวนกันไปเล่นน้ำนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน รองลงมานะครับก็คือลื่นพลัดตกน้ำ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนจังหวัดที่มีเด็กเสียชีวิตมากที่สุดนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่แถบภาคอีสานนั่นแหละครับคุณผู้ชม เป็นที่น่าสังเกตว่าช่วงปิดสถานศึกษาเพื่อลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยจะพบเหตุการณ์การจมน้ำในกลุ่มวัยเรียนสูง
อืม
และมักจะจมน้ำตั้งแต่สองรายขึ้นไปฮะ
ครับ
โดยเกิดเหตุในแหล่งน้ำที่ขุดขึ้นมาเพื่อใช้ในการเกษตรล่าสุดก็เกิดที่จังหวัดชัยภูมินะครับมีเด็กวัยเรียนจมน้ำเสียชีวิตพร้อมกันสามรายครับ
อืม ครับ ทั้งนี้จึงมีการขอเตือนไปยังผู้ปกครองและดูแลควรดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะฮะ ระมัดระวังไม่ให้เด็กเข้าถึงแหล่งน้ำตามลำพัง โดยต้องปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อเพื่อความปลอดภัย และป้องกันเด็กจมน้ำครับ โดยมีมาตรการมาดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ไม่ให้เด็กลงเล่นน้ำแม้ว่าจะเป็นแหล่งน้ำใกล้บ้านหรือแหล่งน้ำที่คุ้นเคย เพราะระดับน้ำความแรงของน้ำในพื้นใต้น้ำมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมครับ ข้อที่สองนะฮะเขาบอกว่าอย่าเดินเล่นหรือวิ่งเล่นใกล้ขอบบ่อ เพราะในช่วงฤดูฝนตอนนี้นะฮะพื้นบริเวณขอบบ่อนิ่ม และมีหญ้าปกคลุมอาจเกิดการลื่นไถลลงไปในน้ำได้ครับ
ข้อที่สามนะครับขอให้ชุมชนช่วยกันสำรวจแหล่งน้ำเสี่ยงแล้วก็เฝ้าระวังป้องกันการจมน้ำจัดทำป้ายเตือนหรือแนวกั้นขอบบ่อไว้ให้เห็นอย่างชัดเจนพร้อมทั้งติดตั้งอุปกรณ์ช่วยคนตกน้ำที่หาได้ง่ายไว้บริเวณแหล่งน้ำ และสุดท้ายนะครับใช้เสื้อเอ่อเสื้อชูชีพเสื้อพยุงตัวหรืออุปกรณ์ลอยตัวได้อย่างง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นแกลลอนพลาสติกคล้องเชือกสะพายนะฮะให้ติดติดให้เด็กติดตัวไว้เสมอ
ครับ อืม ครับ
ทุกครั้งที่เดินทางหรือทำกิจกรรมทางน้ำหรืออยู่ใกล้บริเวณแหล่งน้ำเสี่ยงครับ
อืม